ทั้งหมดตรง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนั่งลงได้
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ครูจะมาทำการสอนเรื่องการแนะแนวอาชีพนี่คือหัวข้อหลักที่เราจะต้องเรียนวันนี้
การแนะนำอาชีพคืออะไรคะ
ใจเย็นสิคะนักเรียน การแนะแนวอาชีพคือกระบวนการที่ส่งเสริมให้บุคคลตัดสินใจเลือกประกอบอาชีพ
ใจร้อนค่ะ ไม่ดีค่ะอาจารย์
ได้ตรงกับความถนัดทักษะและบุคลิกภาพของตนเอง
ประโยชน์เหรออาจารย์
ประโยชน์ของการแนะแนวอาชีพก็คือ หนึ่ง สอนให้ผู้เรียนได้รู้จัก
แต่สำคัญกลับบ้าน
แนวทางในการประกอบเลือกอาชีพ สอง เลือกอาชีพได้ตรงกับความถนัดของตนเอง สาม รู้จักเลือกอาชีพที่เหมาะสมกับความสามารถของตนเองได้
อาจารย์ไม่เอาการบ้านนะอาจารย์
เงียบๆหน่อย ทุกคนฟังครูค่ะ สี่ ให้รู้จักเตรียมตัวเพื่อที่จะประกอบอาชีพในอนาคตของพวกเธอ
ไม่เอาคนไม่เอาการบ้าน
การบ้านพวกเธอต้องทำเพราะนี่คือคำสั่งจากครู
เกลียดการบ้าน
การบ้านคือให้นักเรียนหาอาชีพที่ตนเองอยากจะเป็น บอกคณะและมหาวิทยาลัยที่นักเรียนอยากจะเข้า อย่าลืมนะคะ นักเรียนต้องฟังครู
อาจารย์ได้ครับ
นี่นักเรียนเธอจะไปไหนไม่ได้นะ เพราะนี่ยังไม่จบคาบของครู กลับมาเดี๋ยวนี้นักเรียนไม่งั้นเธอจะโดนหัก behavior
และเกมเป็นไงวะ
ไม่รู้อะ
ถ้า debug ไม่ได้ก็มันก็เป็นบั๊กอย่างนั้นเลยไม่แก้ไม่หาย
เออเด็ อะไรอะ
เงินกู้เงินกู้นี่หว่า
เออใช่
ไอ้นี่เป็นไรวะ ช่างภาพเหรอ จบตั้งนิเทศจุฬาคะแนนก็สูง ไม่เอาหรอก แล้วนี่เป็นไรอ่ะ หมอเหรอ จบตั้งแพทยศาสตร์มหิดลไม่เอา กลัวเลือด แล้วหมอเนี่ย เป็นโปรแกรมเมอร์ จบ ไอ ซี ที อินเตอร์มหิดล เปลืองค่าไฟว่ะ ไม่ชอบ ไม่เอา เปลือง
น้องคะสนใจสินค้าตัวใหม่หรือเปล่าคะ
อะไรของมึงอ่ะ มึงเป็นเซลล์เหรอ
ราคาไม่แพงนะคะ
จบพาณิชยากรจุฬา
สนสนใจไหมคะ
ไม่เอาอ่ะพูดมากทั้งวันน่ารำคาญเปลืองน้ำลาย
สักหน่อยนะคะ น้องคะ
พูดอะไรก็ไม่รู้
นี่ค่ะลองดูก่อนก็ได้นะคะ
เซาซีน่ารำคาญอ่ะไม่อย่ามายุ่งกับกูได้ไหมอ่ะ
น้องคะ
ฮะ
น้องคะ น้อง
กว่าแม่งจะไป
ฮัลโหล ให้ไปถ่ายที่บ้านเหรอ เออ เดี๋ยวไป เออ อยู่แล้วเนี่ย อ่ะ
เฮ้ยว่าไงมึง
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เอ็มน้อย
เห็นไหม
แล้วเมื่อกี้เห็นหมาอยู่อะไปไหน
ชื่อคอปเปอร์
ไหนอะ
อยู่ในรู
ไหนวะอยู่ไหนอะ
รูอยู่ไหนก็ไม่รู้
ไม่ไม่สวัสดี
อ้าวพี่ไม้สวัสดี
ทำอะไรเมีย นั่นพี่มีนเหรอ
พี่มีนทำอะไรมาให้หนูกินอ่ะ
สลัดร้อยแก้ว
อ่ากินอ่ะ
น่ากินจังเลย
พี่เป็นเชฟเหรอ
ใช่จ้ะ
ต้องจบ food science มอเกษตรนะ
เหรอ เออ
วันนี้มีการบ้านอะไรบ้างแก
ก็ครูบอกว่าให้ไปหามาว่าอยากเป็นอะไรตอนโต
อ๋อ เฮ้ยแกเขาอะอยากเป็นนักดนตรีเขาต้องจบหรือยัง
นี่อะไรอ่ะ
ชศิลป์มหิดล
ซื้อใหม่อ่ะเนี่ย
เออ
เล่นจะเล่นจะเล่นจะเล่น
สามพัน เอาไปก็ได้
A little bit caught in the middle, life is a mess and love is a little. I don't know where to go, can't do it alone. I try and I don't know Why? Slow it down, make it stop. Or else my heart is going to pop. 'Cause it's too much, yeah, it's a lot. To be something I'm not. I'm a fool out of love, 'cause I just can't get enough. I'm just a little bit caught in the middle. Life is a mess, and love is a little. I don't know where to go, can't do it alone. I try, and I don't know why. I'm just a little girl lost in a moment. I'm so scared, but I don't show it. I can't filter it out. It's bringing me down. I know I have to let it go. Just enjoy the show. The sun is hot in the sky, just like a giant spotlight. The people follow the sign. And so the time it's a joke. Nobody knows. I have get a tick show. Yeah. I'm just a little bit caught in the middle. Life is a maze. Middle life. Don't let go. I do it alone. I know I have to let it go. I'm just a little. Dum dee dum,
อาดัมดีดัม
Just enjoy the show.
อาดัมดีดัมอาดัมดีดัม
Just enjoy the show. I want my money back. I want my money back. I want my money back. Just enjoy the show. I want my money back. I want my money back. I want my money back. Just enjoy the show.
Yeah!